แม่รุ่นนี้น่ารักมากเลย น้องเป็นงานป้าย Saturday นะคะ ว้าวกันไปเลยสไตล์เชิ้ตกระดุมมุกนะคะ รุ่นนี้น้องมีความน่ารักตรงที่ลายปักและก็เนื้อผ้านะคะ แล้วก็แบบของน้องค่ะ สวยสไตล์แฟชั่นนะคะ ออกโทนสีเขียวลายปักดอกไม้แต่งกุ้นได้สวยมากกระดุมมุกของเรา อก สี่สิบ ได้ถึงอก สี่สิบสี่ ยาวที่ ยี่สิบห้า นิ้วนะคะ ใส่แล้วสวยค่ะ น้องสไตล์สีเขียวหวานๆเลยนะแม่ใส่แล้วมีความน่ารัก มีความดูดีเรียบหรูนะคะ ใส่เที่ยวใส่ออกงานและใส่ทำงานนะคะ น้องสวยมากๆ งานป้าย Saturday ของเราเนื้อผ้าดีมากๆเลยนะคะ ใส่แล้วเรียบหรูมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ใส่ทำงานกันค่ะ ใส่เที่ยวกันค่ะ แมทกับงานกางเกงยีนก็สวยนะคะ ในลูกเดียวนะคะ สวยมากๆเลยได้หลายสไตล์นะแม่สไตล์แฟชั่นของเรา สีฟ้าสีขาวสีครีมและสีเขียวมิ้นท์นะคะ สวยจ้า เรียบหรูมากๆเลยค่ะ เรื่องนี้นะคะ ต้องมีแล้วค่ะ